มีซีนที่ทุกคนกำลังตามหาอยู่
พระเอกเรื่องนี้คือห้ามพลาดแน่นอน
เรื่องนี้สุขุมนุ่มลึกจริง่ๆ
ใช สายแซบเรื่องนี้ก็คือมีพร้อมพิมพ์ใหม่เปลี่ยนปกมาให้สหายนักอ่านมากกว่ารักได้แบบสะสมกันด้วย
ใช่ รีพิมพ์เนาะ ล้วงลับตำหนักแตก สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการล้วงลับตำหนักแตก EP นี้ก็เป็น EP ที่ 30 แล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะแบบกระแสซีรีส์จีนค่อนข้างแบบ fever ในไทยมากเลย
จริงคือมีหลายเรื่องที่แบบเด่นๆเลยเนาะ
ใช่ ใช่ แล้วก็แบบค่อนข้างแบบว่ามีกระแสเข้ามาเยอะมากๆซึ่ง
ใช่
ซีรีส์ต่างๆเนี่ยก็มีหลายเรื่องที่เป็นนิยายของมากกว่ารักมาก่อน วันนี้เราก็เลยจะเอานิยายมากกว่ารักกำลังจะเป็นซีรีส์มาพูดคุยกันค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าก็คือจะมีหลากหลายแนวเลยเนอะที่แบบให้เราจะได้ติดตามกันนะคะจะทำให้เราได้อินแน่นอนเลยนะคะเรียกได้เรามาเมาท์มอยก่อนเผื่อว่าสหายหลายๆท่านอาจจะอุ๊ยเรื่องนี้ฉันยังไม่เคยอ่านเผื่อให้เราได้เหมือนแบบได้มาอ่านได้มาช็อปก่อนที่จะเป็นซีรีส์นะคะ
ถูกต้องค่ะ อืม ถูกต้องค่ะ
ไปเริ่มกันที่เรื่องแรกกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ เรื่องแรกนะคะ ขอเริ่มกันที่หญิงงามอันดับหนึ่งแห่งฉางอัน เชื่อว่าต้องมีหลายๆท่านเนี่ยเคยอ่านนิยายเรื่องนี้กันมาแล้วเนาะ
ใช่น่าจะพอจำปกได้เนอะเพราะว่าอย่างเรื่องนี้มันจะมี3เล่มจบด้วยกันนะคะ
ใช่จะเป็นปกผู้หญิง
ใช่ผมแบบยาวสลวยเลยเนาะ
แบบผมยาวใช่ ซึ่งแบบสื่อถึงความเป็นหญิงงามได้ดีมากจริงๆเนาะ
อ่า ใช่ค่ะ
แล้วก็คือเรื่องนี้นะคะ เป็นเรื่องที่แบบถ้าใครยังไม่เคยอ่านเนี่ยไม่อยากให้พลาดเลย เพราะว่าพล็อตเนี่ยมีความแปลกใหม่ แล้วก็มีแบบความครบรสอยู่ในเรื่องเดียวเลย
ใช
คือคร่บทุกอย่างเลยในเรื่องเดียวนะคะ แล้วก็เรื่องนี้นะคะ พระเอกเนี่ยฝันถึงเหตุการณ์ที่แบบจะได้พบเจอเรากับฝันเห็นอนาคต แต่ความจริงแล้วเนี่ยมารู้ทีหลังว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นการฝันถึงแบบอดีตของชาติเป็นเหตุการณ์ในชาติก่อนเนาะ แล้วก็แน่นอนว่าคนที่พระเอกฝันก็คือนางเอกของเรานั่นเอง
อืมโอ้ย
ฝันถึงนางเอกบ่อยๆ จนเขาคิดว่าเอ๊ะนางเอกนี่ทำของทำไสยศาสตร์อะไรใส่เขาหรือเปล่า
อ่า
เพราะเวลานางเอกร้องไห้เนี่ยยังจะมาเชื่อมโยงถึงแบบพระเอกให้เจ็บหัวใจอีกด้วยนะ
อืม อุ๊ยคือเชื่อมโยงกันไปโดยอัตโนมัติด้วย
ใช่ เนี่ยทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงมีความแบบเชื่อมโยงเหล่านี้ต่อกันเนาะ
อืม
แล้วก็อยากจะรู้ว่าเกี่ยวอะไรกับอดีตชาติไหม หรือเป็นอะไรนะที่ซ่อนอยู่อะไรเนี้ยค่ะ
อ่า
ก็คือเป็นความแปลกใหม่ของพล็อตเนาะตอนที่เป็นนิยาย ส่วนนางเอกของเราเนี่ยก็คือเป็นที่หมายปองของผู้คนทั่วล่าเลย สมกับชื่อหญิงงามอันดับหนึ่งแห่งฉางอัน
ช่างอ่านใช่
ซึ่งแบบว่างามจริงจนพระเอกเนี่ยมองครั้งเดียวก็รู้สึกแบบต้องใจแล้วแต่ยังรู้สึกแปลกๆอยู่ว่า
อ่า
เอ๊ะเรากำลัง รู้สึกอะไรนะทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงเข้ามาในความคิดความทรงจำเราตลอดเวลาเนาะ
อ่า แล้วก็คือทำให้เราฝันถึงตลอดอ่ะ
ใช่แต่ตัวนางเอกเนี่ยคือเขาสวยเสร็จยังไม่พอเขา
อืม
<laughs> เจอกับเคราะห์กรรมนิดนึงเนื่องจากว่าทางบ้านเขานะคะเกิดแบบเป็นช่วงที่ตกอับของบ้านเขาเนื่องจากพ่อเนี่ยก็คือเหมือนได้แบบทำผิดพลาดในหน้าที่การงานเนอะทำให้แบบโดนขังคุกแล้วก็คือตัวนางเอกเนี่ยก็คือตอนนั้นอยู่กับน้องชายเนอะจะต้องแบบพยายามยืนหยัดยืนด้วยลำแข้งแล้วก็แบบมีหนี้สินอะไรก็ต้องใช้ไปแล้วก็คือประคับประคองน้องชายให้แบบเติบโตไปได้อย่างดี
อืม อืม เหมือนแบบอารมณ์เหมือนต้องลุกขึ้นมาเป็นแบบผู้นำอะเนาะ
ใช่ ทั้งทที่นางเอกของเราเนี่ยจริงๆเป็นสายนุ่มนิ่มนะแต่ถ้าใครที่ยังไม่เคยอ่านเนี่ยแล้วรู้แบบอุ๊ยนุ่มนิ่มจะเอาไหมจะแบบจะถูกใจเราหรือเปล่าต้องบอกว่าเป็นนุ่มนิ่มที่แบบจิตใจเข้มแข็งแข็งแกร่งแล้วก็เป็นคนที่แบบ
อืม อืมอืมอืม
เออดูเหมือนจะเย็นชาแต่จริงๆแล้วอ้อนเก่งมากอุ้ย
อ่าใครชอบแบบสายนางเอกอ่อนๆก็เรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่แนะนำเนาะ
ใช่ ค่ะส่วนตัวพระเอกของเรานะคะจะมีความแบบเจ้าเล่ห์เย็นชาแล้วก็ดูแบบ ดูเหมือนจะไม่ได้มีความรู้สึกอะไรกับนางเอกแต่จริงๆแล้วเมื่อรักแล้วนั้นก็คือเปลี่ยนได้
อ่า โอ้ยใช
ใช่
่
ก็คือกลายเป็นแบบผู้ชายที่ดูแบบคิดถึงนางเอกตลอดคิดถึงในที่นี้ไม่ใช่แบบแค่คิดถึงนะแต่คิดว่าจะทำยังไงเพื่อนางเอกได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยอบอุ่นหัวใจจ้า
อ่า เลิศเนอะแบบแล้วเขาก็พร้อม support นางเอกด้วยอ่ะชอบตรงนี้ด้วยเนอะ
ใช่ แล้วคือเรื่องนี้นะคะ คือมีแบบมีซีนที่ทุกคน
อ่า
กำลังตามหาอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ยังไม่เคยอ่านนะคะ อย่าลืมไปอ่านเรื่องนี้หญิงงามอันดับหนึ่งแห่งฉางอันมี3เล่มจบ ซีรีส์นะคะจะเป็นของค่ายเทนเซ็นนั่นเองรอติดตามชมซีรีส์แล้วก็อ่านนิยายไปด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ อีกหนึ่งเรื่องนะคะที่วันนี้เราจะมาเมากันก็คือเรื่องของพี่ใหญ่เผยถ้าได้ยินชื่อนี้ก็คิดว่าทุกคนน่าจะแบบคนที่อ่านแล้วน่าจะแบบเฮ้ยรู้จักอยู่แล้วหรือว่าเป็นเขาเรียกเป็นพระเอกในดวงใจเนอะแต่ว่าถ้าใครยังไม่รู้จักเดี๋ยวนี้จะขอแบบมาเมาสักเล็กๆน้อยๆนะคะให้พอแบบเฮ้ยรู้ว่าเฮ้ยพี่ใหญ่เผยเนี่ยข้อดีเขาเป็นยังไงนะทำไมทุกคนถึงหลงรักนะคะอย่างพี่ใหญ่เผยอ่ะเรื่องคนนี้นะคะจะมาเป็นพระเอกนะคะจากเรื่องข้าผู้นี้วาสนาดีเกินใครค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องของพี่ใหญ่เผยเนี่ยก็คืออย่างพี่ใหญ่เผยเขาจะเจอกับนางเอกสายรุกค่ะน้องวิ
ค่ะ ถูกต้อง อืม ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อ่าเกริ่นไปถึงอดีตก่อนเพราะว่าอย่างตัวเรื่องนี้เองอ่ะตัวนางเอกอ่ะคือเขาอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนถูกแบบหลัวชั่วน้องวิ
ถูกต้อง
เฮ้ยหลัวชั่วเนี่ยยกนางอ่ะให้กับฮ่องเต้พอไปยกให้กับฮ่องเต้ใช่ไหมฮ่องเต้ก็คือขังนางไว้เหมือนแบบนกในกรงอ่ะ นกแบบอารมณ์เหมือนนกในกรงทองเลยนะก็คือว่าไม่ให้ออกไปไหนให้ใช้ชีวิตอยู่แต่ในวังไม่ได้แบบให้ไปแบบสนิทสนมรู้จักใครเลยก็คือเหมือนแบบ
อืม ถูกต้อง ใช่ ใช่
อยู่คนเดียวอะไรประมาณแบบนั้นเลยเนาะ
ถูกต้องค่ะ
แต่พอมีเหตุอะค่ะมีเหตุการณ์ที่ฮ่องเต้เนี่ยเหมือนเรียกเราพูดง่ายก็คือแบบเหมือนเสียชีวิตลงอะเนาะพอเสียชีวิตลงอะ
ใช่ค่ะ
ฮ่องเต้อะก็คือบอกไว้ก่อนแล้วว่าเขาอะจะเอานางอะเหมือนแบบให้ตายตามไปรับใช้ด้วย
ใช
เหมือนจิ้มมาเลยว่าเอ้ยต้องเป็นนางแต่พอเวลาเขาเรียกมันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติด้วยเนาะพอหลังจากฮ่องเต้เต้แบบเออเสียสวรรคตเออตายไปอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะแบบเลือกคนที่แบบเออตามไปรับใช้หรืออะไรเงี้ยได้ด้วยก็คือพอเขาเลือกนางเอกไปเนี่ยพอตอนตายอ่ะคือเขาก็ฝังนางเอกแบบทั้งเป็นไปเลยนะ
่ ใช่ค่ะ ถูกต้อง
ตอนนางเอกเองก็พยายามในทุกวิถีทางในการที่จะแบบเอาชีวิตรอดแต่ไงคือพอเราอยู่แบบอยู่ในโรงแล้วว่ายังไงมันก็คือออกไปไม่ได้เพราะถูกฝังแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
แต่นางอ่ะยังโชคดีนะคะเพราะว่านางอะได้ฟื้นกลับขึ้นมาใหม่ด้วยนะคะคือเขาเรียกว่าฟื้นมาก่อนเหตุการณ์ที่นางอะตั้งแต่ก่อนที่นางจะแต่งงานเลยอะ
ใช
นางก็เล่ยพอฟื้นขึ้นมาปุ๊บนางก็คืออยากจะทำทุกวิถีทางในการที่หนึ่งคือไม่อยากไปแต่งงานกับอีหลัวชั่วคนเดิมจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์ที่นำทำให้นางต้องตายอย่างทุกข์ทรมานอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ถูกต้องค่ะ
นี่คือแบบจุดเริ่มต้นเนาะนางก็เลยเหมือนแบบหมายปองไว้แล้วหนึ่งคนที่จะช่วยชีวิตนางได้ให้แบบไม่เป็นเหตุการณ์เหมือนเดิมก็คือพี่ใหญ่เผย
ถูกต้องพระเอกของเรานั่นเอง
คนที่เราเกิด มาตั้งแต่เริ่มต้นนั่นเองว่าแบบจ้องไว้เลยว่าฟันไว้เลยว่าเอ้ยฟันธงไว้เลยว่าเฮ้ยฉันจะแบบเข้าหาคนนี้แหละที่จะทำให้นางอ่ะไม่ได้มีชีวิตแบบเหมือนแบบอดีตชาติที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ ไม่ต้องไปแต่งงานกับหลัวชั่วไม่ต้องไปเจอ่กับฮ่องเต้หรือใครก็แล้วแต่ที่แบบจะทำให้ชีวิตนางมีจุดจบดังเดิม
ใช ใช่ ใช่ค่ะก็เรื่องเนี้ยเรียกว่าเหมือนเราก็เวลาอ่านเนี่ยก็คือสนุกไปกับการที่เฮ้ยดูชีวิตนางเอกอะเนอะในการที่แบบเฮ้ยและนางเอกจะทำยังไงให้ชีวิตแบบมีชีวิตที่ดีนะคะส่วนพระเอกของเรื่องนี้พี่ใหญ่เผยเนี่ยคือถ้าใครชอบพระเอกสายแบบสุขุมนุ่มลึกก็คือแบบ
ใช่ อ
พืระเอกเรื่องนี้คือห้ามพลาดแน่นอน
ม เรื่องนี้สุขุมนุ่มลึกจริงๆอบอุ่นมากอืม
ใช่ เรา ใช่แล้วก็เป็นพระเอกที่เก่งด้วยเพราะว่าพระเอกเองเนี่ยเป็นขุนนางตั้งแต่อายุยังน้อยด้วยค่ะน้องวิ
ใช่แล้วค่ะ
เรียกได้ว่าพออ่านปุ๊บเนี่ยได้ตรงสเปคของสหายนักอ่านหลายๆท่านแน่นอนเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ความพิเศษของเรื่องนี้อีกหนึ่งอย่างก็คือเรื่องของนักเขียนของเรื่องนี้ค่ะน้องวีก็คือท่านเผิงไหลเคอร์ของเรานั่นเองค่ะ
ถูกต้องค่ะ
เพราะว่าถ้าพูดถึงเผิงไหลเคอร์คาดว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วและยิ่งเป็นแฟนมากกว่ารักเนี่ยน่าจะเคยอ่านเรื่องปรปักษ์จำนนที่เป็นผลงานที่ทำให้เราได้รู้จักกับท่านเผิงไหลเคอร์มาก่อนหน้านี้อยู่แล้วด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
อีกหนึ่งผลงานจากท่านเผิงไหลเคอร์นะคะกับเรื่องข้าผู้นี้วาสนาดีเกินใครที่มีทั้งหมด3 เล่มจบด้วยกันนะคะ
สามเล่มจบ เรื่องต่อมานะคะเป็นผลงานของท่านขวงซ่างเจ้าหวงนะคะกับเรื่องซ่อนรักชายาลับ
อ่า
อุ้ยเรื่องนี้ก็คือมีการโปรโมทแล้วเนอะว่าจะแบบทำเป็น่ซีรีส์แล้วคือเรื่องนี้นะคะเปิดเรื่องมาก็คือนางเอกของเราเนี่ยได้รับบาดเจ็บรุนแรงแล้วก็เหมือนแบบลืมเลือนเรื่องราวในช่วงก่อนหน้านี้1
ใช
ปีไปก็คือแบบ
อืม
บาดเจ็บแล้วก็จำอะไรไม่ได้แต่รู้แต่ว่าตัวเองเนี่ยได้แต่งงานให้กับทายาทของพ่อค้าคนนึง ซึ่งพอ ลืมตาขึ้นมาแล้วเห็นพระเอกดูแลเอาใจใส่ทุกอย่างก็เลยเข้าใจว่าอ๋อคนนี้สินะสามีฉันแต่จะใช่หรือไม่เราต้องไปรอติดตามในนิยายเนาะ
อืม
แล้วก็คือนอกจากนี้แล้วนะคะก็คือในเรื่องนี้นะคะจะเป็นแบบเรื่องที่ออกแนวน่ารักน่ารักที่รู้สึกว่าอ่านแล้วเราจะอยากติดตามเนื่องจากพระนางเนี่ยมีความรู้เท่าทันกันมากๆแล้วก็จะให้ฟีลลิ่งของการแบบยุหมัวกันไปมา
อืม อืม อืมแบบอยู่หัวแบบนี้
เออใช่ก็ทำให้แบบ
เหมือนฉันก็รู้ว่านะว่าเธอแบบคิดหรือจะทำอะไรเขาแบบอีกคนนึงก็รู้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออ เออแต่ ใช่หรือก็แบบว่าเออฉันรู้นะแต่ทำเป็นแบบไม่รู้ก่อนเออ
อ่าอ่าใช่ใช่
แต่ฉันจะทำแบบนี้นะซึ่งอีกคนนึงก็รู้ทำเหมือนกันแต่ว่าไม่บอกนะอะไรอย่างงี้ก็คือทันกันมากๆเลยแถมเรื่องนี้นะคะยังเปิดกล้องแล้วด้วย
อ่า ใช่ ใช่แล้วเรื่องนี้ก็คือเวลาอ่านไปคืออมยิ้มไปเลยอะน้องวิพอคือ่ถ้าใครสายชอบอ่านนิยายสายน่ารักอะซ่อนรักชายาลับนี่ก็คือแบบต้องอ่านเนาะ
ใช ถูกต้องค่ะแล้วก็ยังได้พระเอกหนุ่มอย่าง
อ่า
จางว่านอี้แล้วก็หวังชูหลัดนะคะมาเป็นนางเอกด้วย
อืม
ซึ่งเคมีเคใจของทั้งสองคนนี้
อย่างเงี้ยต้องยกนิ้วแบบเฮ้ยน่ารักอย่างเงี้ยเลยเนาะ
น่ารักมาก
ใช่ค่ะ
ถ้าชอบนางเอกและเรื่องนี้นะคะมีทั้งสิ้น5เล่มจบด้วยกันรอติดตามชมเนาะ
ค่ะ อ่า
ซีรีส์ก็รอติดตามชมแต่ระหว่างทางนี้ก็คืออ่านนิยายกันไปก่อนเลยนะคะ
ใช่สำหรับซ่อนรักชายาลับนะคะ
ค่ะ
ต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องค่ะกับเรื่องที่เราจะแบบไม่พูดถึงไม่ได้เพราะว่าในกระแสของปีนี้ที่โปสเตอร์ก็ตัวใหม่ๆก็จะปล่อยมาให้เราได้เห็นกันตลอดนะคะก็คือเรื่องปรปักษ์จำนนค่ะน้องวิ
ใช่ค่ะ
ที่เมื่อกี้เราเมาส์กันถึงว่าเราเป็นผลงานของท่านเผิงไลเคิลเองค่ะตอนที่อ่านนิยายเนี่ยก็เรียกได้ว่ากรี๊ดแล้วคือพี่กรี๊ดตั้งแต่
กินมาก
ในปีที่แบบหนังสือออก่ก็คือกรี๊ดแล้วก็เป็นนิยายแบบขายดีของตำหนักมากกว่ารักอยู่แล้วด้วยนะคะ
ใช ถูกต้องขายดีมากๆเลย
เรียกได้ว่าสหายมากกว่ารักเนี่ยน่าจะยกให้เป็นพี่ว่าน่าจะไปติดอยู่ในอันดับแบบ top three ที่แบบนิยายมากกว่ารักในดวงใจแน่นอน
ถูกต้องค่ะ
เราติดเหมือนกันเนาะคืออ่านแล้วมันวางไม่ลงแล้วคือณตอนนั้นที่เราออกมาคือเราออกพร้อมกันสี่เล่มเลยอะไรเงี้ย
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
คือก็เลยได้รับกระแสรีวิวที่ดีแล้วก็พอแบบเชื่อว่าน่าจะมีสหายนักอะไรท่านน่าจะเริ่มต้นมากกว่ารักกับเรื่องปรปักษ์จำนนด้วยเหมือนกันเนาะค่ะก็เดี๋ยวเรามาเมาส์กันคร่าวๆว่าให้เรื่องแล้วเรื่องย่อเป็นยังไงคงแบบเรียกว่าเรื่องเนี้ยไม่ต้องพูดเยอะเนาะเพราะว่าเดี๋ยวแบบคิดว่าทุกคนน่าจะแบบพอรู้จัก
เรื่องนี้ ใช่ค่ะ ใช
คุ้นเคยกันอยู่แล้วแต่เราก็ขอเมาเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะคะเริ่มต้นของเรื่องก็คือแบบตระกูลของแบบพระเอกนางเอกเนาะเรียกได้ว่าเป็นเหมือนแบบตอนแรกก็รักใคร่กลมเกลียวกันแต่มันมีเหตุเนาะเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้เหมือนเรียกได้ว่าแบบเฮ้ยอารมณ์เหมือนไม่เผาผีกันแหละ
่ ใช่พลิกหน้ามือหลังมือเล่ย
ใช แต่จริงๆมันก็สมควรเหมือนกันนะถ้าเปรียบเทียบเนาะเขาก็จะมีเหตุการณ์ที่แบบก็คือทำให้จากแบบเขาเรียกว่าเป็นตระกูลที่รักกันจนมาแบบเป็นตระกูลที่แบบเกลียดกันเป็นตระกูลที่แค้นกันแต่ว่าตัวนางเอกเนาะมีก็คือมีเหตุที่จะต้องเป็นแบบเหมือนรักษา
เออ จริงๆใช่ค่ะ
รักษาเมืองรักษาตระกูลไว้เลยในแง่ของการว่าเอ้ยก็ต้องมาแต่งงานกับในส่วนของที่แบบกับพระเอกอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยแล้วคนที่เกลียดกันแล้วพอมาแต่งงานกันล่ะ
ถูกต้อง เออจะอยู่กันได้ยังไง
เออเราจะอยู่กันได้ยังไงถ้าเราแบบเออแต่นางเอกก็แบบนะฉันเข้ามาในบ้านนี้แล้วมาเป็นแบบอารมณ์เหมือนมาเป็นสะใภ้ของบ้านนี้แล้วอะนางเอกก็เหมือนแบบอ่ะฉันก็จะอยู่ให้ได้อะเนาะ
ใช่ทั้งที่พระเอกก็คือเมิน
ใช่พระเอกก็คือแบบ
เมินเลย
ไม่สนใจเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะแต่งงานมาอยู่ในช่วงแรกๆก็คือไม่กลับบ้านแม่อะไรเนอะเพราะนางเอกเออพระเอกเขาเป็นแม่ทัพอะเออ
ใช่ โอ้ใช่ และแม่สามีก็ยังจะเกลียดซังอีก
โอ๊ย งงมากคือคล้ายๆว่า
อันนี้จะแบบอยู่ยังไงเนี่ย
จริงสามี่ก็คือไม่ได้แบบเอ็นดูเราแม่สามีก็คือไม่ชอบหน้าเราอีกโชคยังดี
ใช โอ้ แต่ยังดี
ใช่คิดเหมือนกันว่าโชคยังดีที่ว่าเออยังมีแบบท่านย่าเนาะซื้อท่านย่าสามีเนี่ยก็คือยังแบบเออยังรักแล้วก็เอ็นดูเราอะไรอย่างเงี้ยทำให้แบบเอ้ยชีวิตนางพออยู่ในบ้านนี้ก็ยังแบบยังโอเคอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ค่ะ ถูกต้อง ใช่เวลาอ่านเราก็จะรู้สึกเอาใจช่วยนางเอกว่าแบบจะผ่านแต่ละวันไปได้ยังไง
ใช่ ใช่นี่คือเหมือนเมาแค่ช่วงแรกๆของเรื่องเนาะเพราะว่าต้องบอกก่อนเลยเรื่องเนี้ยพอมันเรื่องปุ๊บเราจะรู้เลยว่าอ๋อที่แบบทำเป็นไม่รักกันเนาะพี่ชอบตอนที่แบบเอ้ยตอนหลังคือเฮ้ยพระเอกมาเป็นสายกลัวเมียได้ยังไงเนี่ย
ใช่
<laughs> ใช่ไหม
<laughs> เมื่อกี้เราเพิ่งบอกว่าสามีเมินแต่คือแป๊บเดียวก็คือกลายเป็นกลัวเมียแล้วเอ๊ะเพราะอะไรนะ
ใช่สามีเมอ ใช่แบบเฮ้ยเป็นแบบเป็นสายกลัวเมียแล้วก็แบบทำเป็นขึงขังไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
เราก็คือไม่อยากจะเมาเลยว่าแบบเฮ้ยถ้าเขาเอาเชือกผูกติดกับตัวนางเอกเองได้เนี่ยก็คือน่าจะแบบชีวิตน่าจะอยากจะผูกติดกันอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเรียกได้ว่าเมาแบบเล็กๆน้อยๆเพราะว่าถ้าใครชอบสายแบบสายแซบเรื่องนี้ก็คือมีพร้อมแล้วก็ความครบรสก็คือจะมีปมต่างๆให้เราได้ติดตามกันด้วยนะคะสำหรับ
ใช่ ใช่ค่ะ
เรื่องปรปักษ์จำนนคาดว่าแบบถ้าใครเป็นแฟนมากกว่ารักเองหรือว่าเป็นแฟนของท่านเผิงเลยคือเรื่องเนี้ยคือแบบพลาดไม่ได้แน่นอนนะคะ
ใช่ ส่วนซีรีส์นะคะจะไม่พูดถึงก็ไม่ได้เลยเพราะว่าแบบ
อ๋อใช่
คนที่รับบทเป็นนางเอกของเรานะคะก็คือซ่งจูเอ๋อนั่นเองแล้วก็พระเอกเว่ยเจ้าของเราก็เป็น
อ๋อ
หลิวอี้หนิงคือดีแล้วคือเราเห็นรูป
ใช่ โปสเตอร์อันล่าสุดคือแบบน่ารักมาก
ใช่ น่ารักมากแล้วคือแบบเคมีเคใจแน่นอนว่าเข้ากั่นได้ดีมากๆเนาะเรากรีดทั้งนางเอกแล้วกรีดทั้งพระเอกไปในคราวเดียวกันเลยนางเอกก็น่ารักแบบ
จริง ใช อ๋อ ใช่
จิ้มลิ้มอ่ะอืม
คือเห็นภาพเบื้องหลังเราก็คือเรียกได้ว่าแบบต้องฟินแน่นอนอะ
ถูกต้องฟินจิกหมอนแน่ๆ
ใช่ค่ะ ค่ะ
สำหรับใครที่รอชมซีรีส์เรื่องนี้ก็รอดูกันที่
อ่า
WeTV นะคะทุกคน
ใช่ค่ะสำหรับในส่วนของแบบเฮ้ยอย่างปรปักษ์คือเราก็จะมีแบบพิมพ์ใหม่เปลี่ยนปกมาให้สหายนักอ่านมากกว่ารักได้แบบสะสมกันด้วยก็อย่าลืมไปสะสมกันด้วยนะคะ
ใช่ reprint เนาะ
ค่ะ
ค่ะอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่มีการซื้อไปทำซีรีส์แล้วแน่นอนนั่นก็คือหยกรัตติกาลแห่งฉางอันค่ะที่เราเพิ่งวางจำหน่ายไปได้ไม่นานเองนะพี่มะลิ
ใช
ซึ่ง่คู่นี้นะคะก็เป็นคู่รักสายสืบที่จะแบบว่ามีความครบรสอยู่ในเรื่องคือทั้งแบบมีป่าพูดผีสืบสวนต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมีความแบบเรื่องของเรื่องราวของครอบครัวเนาะที่ก็คือสืบทอดมาจากบุปผารัตติกาลแห่งฉางอันที่เป็นรุ่นพ่อแม่ใช่
อ่าใช่เพราะเป็นรุ่นอ่าใช่
ซึ่งความอบอุ่นใจแบบนั้นก็ยังส่งทอดมาถึงรุ่นลูกด้วยแล้วก็ ใครที่ยังไม่ได้ซื้อนิยายเรื่องนี้เนี่ยห้ามพลาดเลย8เล่มจบพระนางตัวติดกันตลอดตั้งแต่ต้นเรื่องยันจบเลยจ้า
อ่า ใช่แล้วก็แบบเรื่องนี้ก็คือรอไม่นานเนอะเพราะเราคือจะออกเป็นแบบ เป็นเลือกเป็นคู่เนอะเป็นคู่จนแบบจนจบไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง
อ่า
จะไม่พูดถึงก็ไม่ได้ไม่ใช่อีกเรื่องหนึ่งสิสองเรื่องโอ้ทำไมมันปังขนาดนี้
มีสองเรื่องเออใช่ จริง
ก็คือลูกคมองครักษ์สวมรอย
องครักษ์สวมรอยนั่นเอง
แล้วก็
แล้วก็เรื่องนางอันขับขานสกุณาแซ่ซองนะคะก็คือเรียกได้ว่าเป็นนิยายของปี
ใช่ค่ะ
2023 นี้ของมากกว่ารักที่
ใช่
นำมาเสิร์ฟสหายทั้งนั้นเลยที่แบบวิกำลังจะได้เป็นซีรีส์เนอะ
โอ้ ย เป็นซีรีส์ไปแล้วแบบ
ใช
เต็ม list เลย
่ ใช่เพราะว่าวัน่นี้คือเรียกว่าเราก็เมากันมาถึงอันนี้เป็นเรียกว่าเป็นถึง7เรื่องเหมือนกันเนอะ
ใช ใช่7เรื่องแล้ว
ที่กำลังจะแบบเอ้ยรอเรียกได้ว่าเรารอแล้วกันถ้าพูดง่ายๆคือแบบเฮ้ยรอว่าเมื่อไหร่จะ
ถูกต้อง
on air เหมือนตอนนี้ก็ได้แต่แบบเอ้ยอ่านนิยายเป็นบางพลางว่าแบบอุ๊ยมันก็เป็นคนละรสชาติเหมือนกันนะ
ใช่มันมีความแบบตัวพล็อตเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันในแต่ละเรื่องแล้วก็แบบสิ่งที่เราจะฟินจะอินอ่ะมันจะชูกันไปคนละเรื่องด้วย
อ่าใช่ ใช
โอ้เพราะฉะนั้นก็คือไม่ควรพลาดทั้ง7เรื่องเลย
่ ใช่ใช่ค่ะ
จริงๆถ้าใครยังไม่ได้อ่านเรื่องไหนเนี่ยก็ขอให้แบบติดตามอ่านกันให้เต็มที่เนาะ
ใช่เพราะว่าเรามีทั้ง
แบบไม่ต้องเลือกเลยเพราะว่ามันคนละรส
ใช่ใช่แล้วก็มีให้เลือกทั้งแบบเป็นแบบฉบับรูปเล่มที่เป็น
ใช่
book นะคะหรือว่าจะเป็นแบบในรูปฉบับอีบุ๊กเนอะให้ได้ติดตามกันนะคะ
ถูกต้องค่ะ หรือว่าถ้าใครมีข้อสงสัยอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์สอบถามพวกเราได้ด้านล่างนี้เลยนะคะ
อ่าหรือว่าสหายท่านไหนที่แบบเฮ้ยฉันอ่านเรื่องนี้แล้วอยากจะป้ายยาเพื่อนก็ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยเนอะว่าแบบ
คอมเมนต์ได้เหมือนกัน เรื่องไหนต้องห้ามพลาด
ใช่เรื่องไหนแบบสายแซบต้องอ่านเล่มนี้ก็มาเมากันได้เลยนะคะยังไงวันนี้พวกเรานะคะทั้งสองคนก็ฝากทั้ง7เรื่องที่วันนี้เราได้นำมาเมาส์มอยกันสำหรับนิยายที่เป็น
ค่ะ
Book to Series นะคะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราสองคนนะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ถูกต้องค่ะ ค่ะ
ก็อย่าลืมกด
กดไลค์กดแชร์กด
ไลค์กด
Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรากดกระดิ่งด้วยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่
ใช่ใช่ใช่
EP หน้าค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ